ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่24 กันยานะครับวันนี้ครับจะพาพี่น้องไปเที่ยวประเทศลาวครับรถทัวร์กำลังจอดรอตรงนี้ครับ รถทัวร์จอดรอใครจะขึ้นมาเลยครับขึ้นฟรีลงฟรี ไม่คิดตังค์ใดๆทั้งสิ้น10ล่าง เดี๋ยวพาฟังคำเตือนนะครับ เดี๋ยวลุงทัศน์พาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับผมเขียนสูตรแป๊บหนึ่ง เลขล่างผมยังใช้ชุดเดิมนะครับเพราะว่า มันยังเดินอยู่ครับ ขอใช้ชุดเดิมก่อนมันจะเดินต่อไหม10บนบวกรหัส62212 10บน บวก62212 6 2 2 1 2นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่เข้า92ชุดนี้นะครับ หลักหน่วยก็เป็นพันบวกรหัส0831พัน บวก0831ผมจะวางโครงไว้กว้างๆก่อนนะครับพี่น้องครับแล้วผมจะตัดออกมา ก็ประมาณนี้เนาะ มาครับผมพาพี่น้องฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันครับว่าตัวเลข สำหรับงวดวันที่24นี้จะได้อะไรพี่น้องครับ มาครับผมพาฟังคำเตือนเลยพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาดูครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดที่ออก6828กี่งวดเนี่ย1 2 3 4พอได้อยู่ขนาดนี้กำลังดีเนาะ นี่ครับเรามาคำนวณจากงวดนี้ ที่ออก28 68 28สูตรนี้ผมให้ใช้10บน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ10ล่างอ๋อ10บนคือ2 2มาบวก6ได้8นะครับ8บวก2ได้0 0บวกอีก2ได้2 2บวกอีก1ได้3 3บวก2ได้5โอ้ยลืมเรียกพี่น้องทานกาแฟผมก็ลืมเหมือนกันขอกิฟสักหน่อยหนึ่งครับมากาแฟดึกด้วยกันพี่น้องครับ ผมทำต้นฉบับว่า4 ทุ่มแล้วครับมาพี่น้องครับนี้คือหลัก10หน้าตา เราคำนวณจากงวดที่ออก28นะ หน้าตาได้แบบนี้ครับ ที่จะนำไปใช้งวดที่ออก05กับ43มาครับมาดูหลักหน่วยพี่น้องครับผมให้ใช้หลักพันหลักพันงวดนี้คือเลข6นะ6มาบวก0ได้6ครับ6บวก8ได้14 14บวก3ได้17บวกอีก1ได้18ฝั่งนี้5ตัวฝั่งนี้4ตัวได้20ตัว มาดูต่องวดนี้มันจะเดินต่อไหม เราคำนวณจากงวดที่ ออก68 28และงวดต่อมาพี่น้องครับออกเลยครับออก0543เอาเดี๋ยวนะ ไปไหนอ่ะ80หลักหน่วยผมขอดูหลักหน่วยกัน6 4 6 4 5 0 8 1มี1ด้วยครับผมเขียนหล่นพี่น้องครับทำไมมันผิดผมก็ยังงงอยู่ มี1บวก1ด้วยนะ6บวก0ได้6 6บวก8ได้14บวก1ได้15ตัวนี้เป็นเลข5นะ ผมลบตรงนี้ทิ้งนะครับพี่น้องครับผมขอลบเลอะแล้ว6บวก0ได้6 6บวก8ได้14 14บวก1ได้15 15บวก3ได้18บวก1ได้19แสดงว่ามันมี5ตัวพี่น้องครับนี่คือรหัสบวกของมัน08131มันมีอย่างละ5ตัว โอเคพี่น้องครับ เราคำนวณจากงวดนี้ก็จะมาออก05กับ43 2ตัวล่างออก05ครับ สูตรนี้เข้าที่เลข0ในหลัก10และเลข5ในหลักหน่วยอาจถูกครับ มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับเราจะคำนวณจากงวดที่ออก05กับ43 10บนเป็นอะไรครับ10บนเป็นเลข4นะ4มาบวก0 4บวก6จะได้0 0บวก2ได้2บวกอีก2ได้4 4บวกอีก1ได้5 5บวกอีก2ได้7ครับ0 2 4 5 7ครับ มาดูครับ สำหรับหลักหน่วยล่างผมให้ใช้หลักพัน หลักพันคือ0นะครับ0บวก0จะได้0 0ไปบวก8ได้8บวกอีก1ได้9บวกอีก3ได้12บวกอีก1ได้13หน้าตาแบบนี้5 5 25หาง และงวดต่อมาพี่น้องครับ ออก08กับ62หลัก10คือเลข0หลักหน่วยคือเลข8เราจะถูก08นะงวดนี้มาต่อครับ แล้วทีนี้ จะมาถึงงวดที่ออก08กับ62มาคำนวณกันทีนี้ สูตรหลัก10ล่างผมไม่ใช้หลัก10บนก็คือ6นะครับ6บวก6ได้12บวกอีก2ได้14บวกอีก2ได้16บวกอีก2ได้ บวกอีก1ครับ ได้7บวกอีก2ได้9 2 4 6 7 9ส่วนหลักหน่วยให้ใช้หลักพันพี่น้องครับ หลักพันก็คือ0 0บวก0จะได้0 0บวก8ได้8 8บวกอีก1ได้9บวกอีก3ได้12บวกอีก1ได้13นี้คือหน้าตาของมันครับหลักหน่วย0 8 9 2หลัก10 2 4 6 7 9คำนวณจากงวดที่ออก08ออกอะไรครับ92พี่น้องครับ92ก็เป็นชุดที่ถูกมานะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ก็เสียดายกับพี่น้องเพราะบางคนก็ ไปเน้นตัวที่ผมคัดออกมาพี่น้องครับผมจะพูดให้ฟังสักนิดหนึ่งถ้าหลายตัวจะมีโอกาสถูกกว่ามากก็อย่างว่าเลยเนาะแต่อัตรา ที่เราได้ มันก็น้อย แต่มันมีโอกาสถูกกว่าเยอะพี่น้องครับอย่างผมคัดมา4ตัวเนี้ย93 63 23 98แบบเนี้ย ผมชอบสาย3ไง มันก็เลยพลาดไปตัวนี้แต่มันก็อยู่ในเด่นในชุด9ตัวครับ เพราะผมวางหลัก10คือ2 6 9หลักหน่วยคือ8 2 3จับชนกันมันจะเน้นที่9ชุด ใน9ชุดตัดออกมาเหลือ4ชุดและตัดออกมาอีก2ชุดคือ93กับ98พี่น้องไปเน้น4ชุดนี้เยอะกัน อ่ะมันก็เลยพลาด ทีนี้มาดูงวดนี้พี่น้องครับ งวดนี้ เรามาดูกัน มา ทีนี้ก็จะมา ถึงงวดปัจจุบันครับผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดที่ออก92มาใช้ในวัน พรุ่งนี้ผมทำต้นฉบับก่อนออกวันหนึ่งนะ มาเลยครับ สูตรให้ใช้หลัก10ล่างหลัก10ล่าง สูตร10ล่างให้ใช้10บนขออภัยครับ คือ5 5บวก6เป็น11บวก2เป็น13บวก2เป็น15บวก1เป็น16บวก2เป็น18มาแล้วครับ5ตัวพี่น้องครับที่จะยืนอยู่ในหลัก10ส่วนหลักหน่วยครับผมให้ใช้หลักพันก็คือเลข9ครับเป็นหลักพัน9ไปบวกรหัส0จะได้9นะครับ9ไปบวก8ได้17บวก1ได้18บวกอีก3ได้21บวกอีก1ได้22อ่ะจะได้คู่ชุดอยู่25ชุดผมจะจับคู่ชุดก่อนนะ ผมตั้ง1 3 5 6 8 1 3 5 6 8ผมขอตัวนี้ออกผมจะจับคู่ชนนะครับพี่น้องครับจะจับคู่ชนและจะตัดชุด วันนี้ผมใช้ตัวตัด ค่อนข้างที่จะหลายสูตรมากพี่น้องครับ เพราะผมจะเน้นให้พี่น้องน้อยๆชุดผมตัดชุด ที่จะมาตัดเป็นเลขวิ่งประมาณ 18-19 ชุดครับที่จะมาตัดในชุดนี้ มาดูกันครับ ถ้า1มา3 1 9 17 18 11 12 ผมจะเขียนค่อนข้างเร็วหน่อยนึงนะครับ ถ้า3มาจะได้39 37 38 31 32 59 57พี่น้องชอบตัวไหนลองทายใจลุงทัศน์ที่จะเหมือนกับพี่น้องไหม58 51 52ถ้า6ก็69ครับ67 68 61 62 89 87 88 81 82ใน25ชุดนี้ถ้าสูตรนี้เดินต่อครับเราจะได้ในนี้แน่นอนใน25ชุด แล้วทีนี้ครับผมจะตัดเลข หลัก10ตัวไหนมันเด่นที่สุดนะครับ หลัก10แป๊บหนึ่งครับผมดูข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งครับ วันนี้ลุงทัศน์จะเน้นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะ ผิดไม่ว่ากันนะครับผิดพลาดไม่ว่ากันนะพี่น้องครับ หลัก10ผมไปที่5กับ6งวดนี้5กับ6ผมจะยืนที่5กับ6ไว้ก่อน หลักหน่วย ผมจะเน้นที่8หลักหน่วย8 เลขวิ่งผมคิดว่า8 6 7 8นะพี่น้องครับผมว่ามันต้องมา6 7 8อ่ะผมให้วิ่งก่อนครับ วิ่งที่8จะเน้น8ถ้า8ติดก็มีทั้ง10และหน่วยนะพี่น้องนะ บางทีผมอาจจะดึงไม่ถูกนะ แล้วหลักหน่วยก็จะเป็นที่2หลักหน่วยไม่มี5แต่หลัก10มี5ถ้าแบบนี้มันจะได้อยู่แค่4ตัวเองนะพี่น้องเนี่ย ถ้าแบบนี้นะ ถ้ายืนที่5กับ6แล้วมาวิ่งชน8กับ2เนี่ย อ่ะผมมาร์คสีไว้ก่อน ถ้าอยากใช้ตัวเดียวครับถ้าใครอยากวัดดวงใส่5ไปเลย ถ้าอยากวัดดวง ใส่8ไปเลย มีอยู่แค่นี้แหละ การตกรถตัวหนึ่งพี่น้องครับ เน้นที่8 2กับ4ตัวนี้แต่ในหลักหน่วยมันไม่มี4พี่น้องครับ ขออภัยครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ผมดูข้อมูลผิด4ไม่ใช่ มาผมจะจับคู่ชุดแล้วนะครับทีนี้ถ้าเด่นก็จะมาที่58กับ52กับ57 6ก็จะเป็นที่68 งวดนี้วัดใจที่58หางเดียวเลยพี่น้องครับ จะมาไหม ผมให้ที่58เลยตัวเดียวนี้แหละ มันจะมาให้ไหม หลัก10ตามที่จริงตัดเลขเด่นแล้วผมได้4กับ5ในหลัก10ล่าง แต่ในหลัก10ชุดนี้มันไม่มี4เพราะฉะนั้นมันเหลือ5ผมก็เลยวาง5ถ้าใครอยากกันผมแนะนำแบบนี้อ่ะ มี58มี48มี56มี54นี้ตัวนอกนะครับ มันก็ยังเน้นอยู่ที่58นี้แหละอันนี้ผมเผื่อไว้ เผื่อมันหล่นเผื่อมันตกรถ ไปที่58เม็ดเดียวนี้แหละพี่น้องครับ ถ้าใครอยากใช้เม็ดเดียวผมให้ที่58ส่วนตัวนี้ มันไม่มีในหลักหน่วยคือ6กับ4แต่เลขเด่น มันได้4กับ5ในหลัก10 8มันเด่นอยู่แล้วนะครับในชุดนี้ ผมก็เลยเอา4มาจับชน8อีกตัวหนึ่ง เพราะ4ในเลขเด่นมันได้4กับ5มันเป็นคู่กันมาเลยครับแต่ในหลัก10ของเรามันมี5เพราะฉะนั้นครับถ้า4ไม่มาก็น่าจะมา5นี้แหละครับพี่น้องครับถ้า5มาก็จะมาที่58ทันทีเลย อ่ะผมจะคาดการถูกหรือเปล่าต้องลุ้นกัน ตอนเย็นนะครับ สองทุ่มครึ่ง เราถึงจะรู้ได้ อ่ะชอบค่อยใช้ครับ ถ้าสูตรเดินต่อนะครับเราถึงจะเห็น58พี่น้องครับต้องมีข้อแม้ด้วยว่าถ้าสูตรนี้เดินต่อผมคิดว่า58มีเปอร์เซ็นต์มาสูงงวดนี้ มาพี่น้องครับสำหรับเลขล่างและคลิปต่อไปพี่น้องครับสำหรับเลขบนงวดนี้ผมก็มั่นใจนะเลขบนงวดนี้ เลขบน ผมก็คิดว่าน่าจะให้น้อยๆแบบนี้เหมือนกันพี่น้องครับผมจะลงเลขล่างก่อนเพราะว่าเลขล่างมันเดินมาจากงวดที่ผ่านมา อ่ะต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นเลขบนครับ มาพี่น้องครับสำหรับเลข ขนมลาวเย็นนี้อ่ะรถจอดรอพี่น้องขึ้นและทีนี้ เราไปหาซื้อขนมใครจะได้กินขนมบ้างอ่ะ มาครับ สูตรนี้คงจะพอแค่นี้นะครับ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมางวดนี้ขอให้โชคดีอีกนะครับ ขอให้ถูก2ตัวตรงๆพี่น้องครับ คลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ